CookieLand Shop สปอนเซอร์ของทางช่อง รับเติมเกมมือถือมากมาย ไม่ว่าจะเป็น One Punch Man Free Fire หรือเกมอื่นๆ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop ฝากไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่อง Galaxy และวันนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 750 นะครับ วันนี้เรามาลงกับลิลินนะ แต่ว่า ตอนแรกผมเล่นไปแล้วนะครับ ชื่อRL 888นะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับRL 888นี่ครับ เป็น ID นี้นะผมเล่นไปก่อนแล้วนะ ก็เติมไปค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ผมได้เป็น ID นี้มาเมื่อกี้เลย ID กระบองเหล็ก UR นะครับ เป็นหินเฉยๆนะ เดี๋ยวผมต้องมาเติมต่อนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวมันนะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปปั้นด้วยแหละครับ โอ้โห เดี๋ยวผมพาไปรีวิว ID เก่าก่อนนะครับ เพราะว่า ID นี้ยังไม่มีอะไรให้รีวิวนะ มันมีแค่เนี้ย <laughs> แล้วเดี๋ยวผมพามาเปิดอันนี้ก่อน ชึบ รับไป มาปึ๊บ 1 2 3 4ไม่ได้ครับ ปึ๊บ ฟึบ หืม รัวๆเลย ไปกันต่อครับ ชึบ ชึบชึบชึบ สวย ไปครับ อันนี้น่าจะต้องซื้อครับ เดี๋ยวผมมาเคลียร์นอกรอบนะ เดี๋ยวเราพาไปดู ID เก่ากันเลยนะครับ เรามาต่อกันแล้วนะครับ ก็ ID นี้เป็น ID RL 888นะครับ ซึ่งมาลงกับ RL สายฟรีนะ โอ้โห โดนแซงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรารู้กัน แค่นั้นเลย <laughs> เนี่ยครับ ก็พลังอันดับ 6 ครับ ผ่านด่านอันดับ 5 ตัวละครสุดเก่งอันดับ 10 ครับ กิวอันดับที่ 1 นะ ตัวละครเรามีประมาณนี้ครับ เป็นทัตสึมากิ จีนอส ราชาใต้ดินครับ โจซีครับ บาคุซันครับ อะตอมิกครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาไปดูยอดเติมก่อนเลย ปึ๊บ ยอดเติมมีแค่ 84 แบงค์นะครับ เพราะว่าเป็นสายก็เกือบฟรีครับ มาเรามาดูกันว่าเราไปกดแพ็คอะไรกันบ้าง วันนี้เรากดเป็นแพ็ครายวันไปแล้วนะครับ ต่อมาครับ support สมาคมครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็อันไหนวะ นี่ครับ ทัตสึมากิกดแล้วเรียบร้อยครับ หลังจากทัตสึมากิคืออะไร นั่นน่ะสิแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ กดอันนี้อีกอันหนึ่งครับ ว่าจะรอกด อะไรด้วยนะครับ กดคัมภีร์พรุ่งนี้ครับเดี๋ยวเติมเพิ่มเดี๋ยวเรามา เอ้ยไม่สุ่มดีกว่า เดี๋ยวเรารอก่อนเลย นะครับนะ อันดับลานประลองนะครับเราอยู่อันดับที่300นะครับถ้าจำไม่ผิดอยู่อันดับที่300นะครับตอนนี้ ก็ค่อนข้างไกลครับ รับเพื่อนให้หมดครับ เพื่อพลังงานที่ไวนะ ฮีโร่เอ็กบิศาครับเราอยู่อันดับที่7ครับ เราผ่านอันนี้ไม่ได้นะเจอกอริลลาไซบอกสู้ไม่ไหวครับ นี่คุณบิ๊กกับ คุณ RL นะครับคุณลิลินนะ อยู่ด้วยกันเลยนะครับ ก็ซึ่งเซิร์ฟนี้เป็นคนดังเยอะนะครับ จะเรียกว่าเยอะได้ไหม แต่ว่า ก็ คุยกันเยอะนะครับในกลุ่มนะเป็น กลุ่มของคุณลิลินนะครับที่สร้างขึ้นของเซิร์ฟเวอร์750นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถ ทักไปขอเข้ากลุ่มได้นะครับ นี่นะคนนี้นะ นี่ แล้วก็คุณฮาโอบิครับ ตัวบัค700ที่บิดแล้ว <laughs> กิวเราอยู่กิว top 1นะ ก็วันแรก ต่อราคากิวไป น้อยนะครับแต่ว่า ผมไปรับอีกกิวหนึ่งมาก่อนแล้วได้500กว่านะครับเพชรเราเหลืออีก 5,000 กว่านะไอดีนี้ผมก็ปล่อยด้วยนะครับใครที่สนใจสามารถ ทักมาได้เลยนะ ชึบ ชึบมาครับเรามาปลดอันนี้ปุ๊บไม่ซ้ำซะด้วยหวานเจี๊ยบเลย อีก4ช่องครับ และมีกิจกาโร่ด้วยนะครับเซิร์ฟนี้ ผมก็เล่นไปพอประมาณแล้วนะ มาเรามาสุ่ม เสียงทายเสียงดวง สัตว์ โอ้โหของมั่วครับ ชึบชึบ แพ็คเรากดอันนี้ไปแล้วนะ ร้านค้าแลกเปลี่ยนอ๋อก็ประมาณนี้เติมสะสม นี่ โอ้อันนี้เป็นหินปีศาจนะครับผมอยากได้หินฮีโร่ จบละ เผื่อจะประหยัดกระบองนิดหน่อย วิธีการหาตัวดำนะครับ5ใบหาจากตรงนี้นะ สามารถหาได้นะครับ เราจบเวล28นะครับวันนี้ เราปลดเฮาส์ด้วยนะ นี่ figure เราก็น่าจะปลดเต็มแล้วหรือเปล่า ใช่ครับผมถลุงตัวแดงไปแล้วนะนิดนึงนะครับประมาณ100ใบนะครับ ก็ถลุงไปแล้วนะ เดี๋ยวผมเปิดเลยก็ได้ตัวแดงอ่ะ ไปครับ ช็อตนี้ขออนุญาต ถลุงเลยครับ10ใบไปแล้วนะครับ ชึบชึบ ข้ามเลยดีกว่าไม่ต้องรอช้าไม่ต้องรีรอโอ้โห เครื่องค่อนข้างแหลกครับเครื่องค่อนข้างร้อนมีอาการมาก ช็อตนี้เราขออนุญาตไปฟัดเลยครับผมไม่สนแล้ว เอาคนที่พลังใกล้เคียงกันครับเอาเจอกับคนที่ชื่อว่าเกมสนุกดีออกไปก่อนเลยครับช็อตนี้ นาเกียววินโหลดมาแล้วว่ายังไงครับ ทัตสึมากิผมได้ออกก่อนครับ ฟูยูไคเคลียร์เตะเอาไปปุ๊บ โอ้โหติดกระดูกขาไป2ตัวแล้วโดนสวนขึ้นมา <laughs> มันแรงยังไงขอโทษครับพี่ แล้วโดนผมสวนคืนไปดิ คิดว่าทำได้คนเดียวเหรอวะ ก็มาเดียฮ่าฮ่าฮ่า เย้ ชนะครับคนดู ไปกันต่อครับพี่เอ็มสายชิวครับ โหมีซอมบี้แมนซาด้วยครับ คอ บาข้างแล้วครับ และฟูบุกิเขาเอ้ยทัตสึมากิเขาได้เปิดออกมาก่อนครับปึ๊บ ผมขอโทษครับพี่ ผมจะไม่ห้ามอีกแล้วครับ และขออยากซัดคืน ผมขอโทษครับพี่ผมจะไม่ห้ามอีกแล้วครับพี่ เฮ้ยโคตรแรงเลย <laughs> ทำไมเขาแรงจังผมขอโทษครับพี่ แล้วผมไม่ย่อท้อโอ้โหกาโลเอามาคนนี้ดีกว่า กาโลเหมือนกันแต่พลังน้อยกว่าผมผมไม่ยอม และมาดูครับกาโลปล่อยหมัดเข้ามาก่อนที่ 190,000ครับและฟูยุไคเคียเตะไปครับช็อตนี้ และ ปืน จักรกลเข้าไปครับ หายแถวหน้าว่ายังไงเสียวสันหลังไปดี โอ้โหครับและโดนฟันเรียบร้อยครับ ชิวๆครับ มาเดี๋ยวเราไล่ไปเลย top 8ด้วย ชึบ อันนี้เป็น top 1ตอนเริ่มเกมเลยนะครับ ทัตสึมากิผมได้เปิดก่อนอีกแล้วครับฟูยูไคเคลียร์เตะครับปึ๊บ 26,000ครับโคตรแหลกครับเครื่องร้อนมากครับ ชึบและ ตูม ขออนุญาตพักเครื่องแป๊บนึง และเรามาต่อเลยดีกว่าครับเมื่อกี้เครื่องค่อนข้างร้อนครับ แล้วมาที่เกมเมอร์ครับ โหยเกมเมอร์แบบ เกมแล้วก็เมอร์ครับ ชิวๆครับ ทัตสึมากิขอฟูยูไคเคียเตะไปครับช็อตนี้ และ ใต้ดินจิงโจ้จิงโจ้มาครับ ระเบิดปืนจักรกลเข้าไปช็อตนี้ 53,000ครับ โอ้โห และโดนโจซีขออนุญาตปึ้งเข้าไปครับช็อตนี้ โดนอกทับไปครับ และไล่โจมตีไปและตีไปต่อครับ แจ๊ะ ชึบ และฟูยูไคเฮียเต ระเบิดปืนจากกลช็อตนี้ เรียบร้อยครับ หลังจากคุณเกมเมอร์เอาเป็นใครดี แมนครับ คนนี้มาลงกับผมนะครับจาก710นะรวมเซิร์ฟกันนะครับตอนนั้น มาครับระเบิดปืนจากกลของคุณแมนครับมาก่อนนะครับจอดนี้ปัก 48,000ครับ และ ผู้ใครเชียร์เตะขึ้นไป และตูม ช็อตนี้ขออนุญาตระเบิดแถวหน้าครับ เรียบร้อยครับ อะตอมิกไม่ต้องเล่นครับ แจ๊ะ และไปครับช็อตนี้ ไม่ต้องเล่นเหมือนกันครับ แต่มันเกิดครับตายแล้ว ตายแล้วโจซีผมตายแล้ว และระเบิดไปครับระเบิด มันมีลูกไฟครับ ชึบติดไม่ดับแล้วสะท้อนขึ้นไป ฟูยูไคเคียเตะไปต่อครับ ช็อตนี้ลุกขึ้นไปเตะธรรมดา และโดนมิทดุไปครับช็อตนี้ ฟูยูไคเคียเตะไปต่อครับ เตะไปติดไม่ย่อท้อและมิทดุเข้าไปต่อ ไม่ตายครับ เริ่มมีอาการแหลกอีกแล้วเครื่องค่อนข้างร้อนครับ ใครสนใจสนับสนุนได้นะครับ โอ้โหไม่ตายสักทีครับมิทดุนี่ เฮียแกก็อึดจริงๆครับ ชึบและเรียบร้อยครับ เอาเป็นว่าที่เราสู้ไม่ได้มีแค่ PM สายชิวหรือเปล่า อันนี้ผมยังไม่สู้นะครับ แล้วก็สามคนบน เอ้ย สี่คนบนผมสู้ไม่ได้ครับผมนอกนั้นผมสู้ได้หมดนะ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ